สวัสดีจ้าพี่น้อง กฐินน้อยมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้กฐินน้อยมาพร้อมกับสายฝนกำลังตกโปรยปรายเลยจ้าพี่น้อง อากาศแบบนี้กฐินน้อยคิดอยากกินแจ่วฮ้อนจ้า มื้อ มื้อนี้พ่อกฐินน้อยไปเอาเนื้อมาเฮ็ดส้มงัวขายเนาะจ้ะ กฐินน้อยก็เลยได้เครื่องในงัวจากเขียงมาแบบสดสดใหม่ใหม่เลยจ้ะ จะเป็นเมนูอื่นไปบ่ได้นอกจากเมนูแจ่วฮ้อนแล้วล่ะจ้าพี่น้อง แจ่วฮ้อนหรือว่าจุแจ่วเพี้ยขมขมนะคะ เครื่องในงัวของเราในมื้อนี้ก็จะมีตับหวานสามสิบกลีบเนาะจ้ะ ผ้าขี้ริ้ว แล้วก็มีส่วนของสะไบนาง ก็คือซื้อมาเพิ่มจากร้านค้าเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้เป็นผ้าขี้ริ้ว ถ้าอันสียังดำอยู่กฐินน้อยสิเอิ้นว่าผ้าขี้ริ้ว แต่ว่าอันที่เพิ่นไปฟอกแล้วกฐินน้อยสิเอิ้นว่าสะไบนางเด้อจ้ะ ยกระดับขึ้น แต่ว่าแซ่บทั้งสองแบบจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เราก็เอามาซอยเป็นตอนพอดีคำตามที่เราต้องการ แต่ว่ากฐินน้อยจะซอยค่อนข้างบางจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เวลาเอาไปลวกไปจุ่มในแจ่วฮ้อนมันจะได้สุกไวไว อันนี้ก็จะเป็นส่วนของดอกจอกเด้อจ้า มื้อนี้ได้ของ อ่า หัวใจแล้วก็ได้ตับหวานมาพร้อมจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดน้ำซุปแบบแซ่บ แล้วก็เฮ็ดแจ่วเพี้ยขมขมแบบแซ่บนัวแบบละเอียดยิบเลยเด้อจ้า พี่น้องเบิ่งแล้วก็สามารถไปเฮ็ดตามได้เลยจ้า หลังจากเบิ่งจบคลิปนี้ไปพี่น้องสามารถเฮ็ดแจ่วฮ้อนกินเองได้เลยจ้า เราก็จะซอยเนื้อ คือการเตรียมขั้นตอนเราต้องซอยทุกสิ่งทุกอย่างเก็บ เอ่อ ไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นเพี้ยค่ะ เพี้ย เพี้ยงัวขมขมเลยจ้ะ เราก็จะเอาไปอูให้มันสุกแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็จะมาเตรียมเครื่องสำหรับน้ำซุปเด้อจ้า น้ำซุปก็จะมีหอมแดง กระเทียม พริกแห้ง มีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูดจ้าพี่น้อง สมุนไพรคล้ายคล้ายกับเฮ็ดแจ่วบองเลยเด้อจ้า เราก็จะเอาไปคั่วให้มันหอมแบบนี้ แต่ว่าอย่าให้มันไหม้เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมันจะขม หลังจากเราคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เราก็จะเอาไปใส่เครื่องปั่น ปั่นให้มันแบบว่าละเอียดจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า นี่ค่ะ เติมน้ำลงไปจักหน่อยเพื่อความปั่นง่าย กฐินน้อยจะใส่พริกแห้งลงไปนำสองสามหน่วย บ่ได้ใส่หลายจ้าพี่น้อง ใส่พอให้มันหอมเนาะค่ะ ทีนี้หม้อเราก็ค้างน้ำแล้วก็ใส่ตะไคร้ทุบลงไปอีก ใบมะกรูด แล้วก็บักพริกสดเนาะจ้า แล้วก็ใส่เครื่องที่ปั่นไว้ แต่ว่าเราจะแยกเครื่องอะไว้ติดก้นโถจักหน่อยหนึ่งไว้ใส่แจ่วเด้อจ้า ปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรส น้ำปลาจ้าพี่น้อง ปรุงรสตามใจชอบเราเลยเด้อ ผู้ใดอยากได้แบบความนัวแบบสไตล์ไทยไทยสามารถเติมซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสฝาเขียวหรือว่าซอสหอยได้จ้า ทีนี้เราก็จะมาทำการเตรียมแจ่วของเราเนาะค่ะ แจ่วเพี้ยขมขม ใส่ผงชูรส น้ำปลา ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่บักพริกป่นจ้าพี่น้อง ความเผ็ดตามใจชอบของแต่ละคนเลยเด้อ แล้วก็ความขมก็ตามชอบเลยค่ะ ถ้าผู้ใดมักขมประมาณส่ำเพี้ย ส่ำกระถินน้อยเฮ็ดคือเอาส่ำนี้ ถ้าผู้ใดมักขมดักดักคักคักก็สามารถเอาดีวัวมาใส่เพิ่มได้ นี่แล้วก็เอาสมุนไพรที่เราปั่นน่ะใส่ลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้า พอให้มันมีความหอมเนาะจ้า นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว โรยผักเนาะจ้า ก็จะมีผักชี ต้นหอม มีสะระแหน่ มีหอมเปรย์ แล้วก็มีหัวหอมแดงจ้า เสร็จแล้วแจ่วเพี้ยขมขมไว้กินกับแจ่วฮ้อนของเราจ้า ตั้งแต่เฮ็ดแจ่วฮ้อนเป็นเองนี่บ่ได้ซื้ออยู่ร้านเลยเด้อจ้าพี่น้อง รู้สึกว่าเฮ็ดกินเองมันคุ้มเนาะจ้า มันได้หลาย เราอยากใส่อิหยังอยากเฮ็ดอิหยังก็ใส่ลงไปเลย ทีนี้ก่อนกินเราก็ต้องเอาแจ่วเพี้ยของเราไปลงในหม้อน้ำซุปจักหน่อยหนึ่งจ้า ให้มันมีความหอมเพี้ย มันก็จั่งสิเป็นแจ่วฮ้อนแม่นบ่จ้าพี่น้อง ใส่ผักลงไปก่อนเลยจ้า มื้อนี้เราก็มีผักมากมายหลายอย่างเนาะจ้า มีเห็ดพร้อม แต่ว่าผักที่ขาดบ่ได้สำหรับกฐินน้อยในการกินแจ่วฮ้อนก็จะมีผักแพว ผักอีเลิศ ผักหอมเปรย์ แล้วก็โหระพาจ้าพี่น้อง นี่ใส่ลงไปเลย เป็นตาแซ่บบ่จ้า พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วฟ้าวไปตลาดเด้อจ้า แล้วก็ฟ้าวไปหามาเฮ็ดกิน มันเฮ็ดง่ายคักจ้า บ่ได้มีอิหยังยุ่งยากเลยจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักเนื้อวัวก็สามารถใช้เนื้อหมูได้ หรือว่าผู้ใดมักส่วนของเนื้อวัวเลยก็แนะนำเป็นเนื้อขาลายเด้อจ้า เอามาเฮ็ดแจ่วฮ้อนแซ่บ แต่ว่ามื้อนี้กฐินน้อยน่ะได้เป็นพวกเครื่องในมา กฐินน้อยก็เลยใช้แต่เครื่องในเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเพิ่นสิสงสัยว่า เออ คือบ่ คือบ่มีเนื้องัวจั่งซี้เนาะค่ะ ถ้าพี่น้องอยากได้ส่วนของเนื้อแนะนำเลยค่ะ เนื้อขาลายเนาะค่ะ มันจะแซ่บ นี่กินตับหวานจุแซ่บแซ่บเลยค่ะ มาเด้อจ้า มาแซ่บแซ่บนำกัน ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย